โอ้ยมันอีหยังนี่ เบิ่งเอา เทเลยเนาะ โอ้ จวก โอ้ โอ้ยบาดที่นี่เบิ่งเอา อ้อป่าอีสานบ้านเฮาใส่น้ำปลาแดก เลิศสะแมนแตนเลยโอ้ยอ้อป่าใส่น้ำปลาแดกใส่ผักที่แน่ๆใส่ถ้วยพี่น้องเอ้ยบัดที่นี่เอามากินมาใส่ปากแซ่บพี่น้องอีมาบัดที่นี่มาลุยนำกัน มาแล้วมาแล้วโอ้ยเต็มถาดยักษ์คือเก่าพี่น้องมาบัดที่นี่มามามาซอยกันซอยกัน มาสิมามาซอยกันซอยกัน ออกมาซอย ออกมาซอย มาซอยอ้อป่า อ้อปลานิลกับยายชมภูใส่ผักเยอะเยอะใส่หลายอย่างขนาดเลยเบ้าเลยสมันแต่เลยเชียดโชคดีกับพี่น้องสุขุสู่คนมื้อนี้วันหยัง มื้อนี้วันพุธเนาะวันพุธ Happy Happy วันพุธ day Happy วันพุธ day to me Happy วันพุธ day Happy วันพุธ day to me and to everyone โบ้เลยสมันแต่เลย เปิดบริสุทธิ์น้ำนี่น้ำบริสุทธิ์ ส่งตรงจากก๊อกโบเลยสมันแต่เลย นี่มีหยัง มีอะไรใหม่ๆโบเลยสมันแต่อันนี้ใหม่ๆใหม่ๆคืออะไร ไม่เอี่ยมอ่องคือข้าวก่ำข้าวก่ำก็คือข้าวเหนียวดำนะคะ คนอีสานเขาเรียกข้าวก่ำคนเมียงบ้านเราหรือคนไทยเขาเรียกข้าวเหนียวดำใช่ไหมคะมาเลยลุยเลยค่ะ มามามาลุยข้าวก่ำนำกันโบ้เลยสมันกัน อู้เป็นตะฮ้อนแต่มันเป็นตะฮ้อนนี่ไอถึงฮ้อนมันฮ้อนปะนะ ข้าวก่ำ งามค่ะ เป่าคาถามหานิยมเพียงให้แฟนคลับหักแฟนคลับหลงหลงมาหายายชมพู่ได้จ้ะเด้อหลงเราหาทางออกบ่พอสิกินข้าวเหนียวข้าวก่ำเนี่ย ข้าวก่ำกับอันนี้อย่างก็ไร โอ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อนขอว่างก่อนขอว่างก่อนนี่ขอว่างข้าว ฮ้อนฮ้อน ข้าวก่ำกับอีหยังก็ไรโอ้ยผมกับพ่อผมเลย ผมตกผมย่อย มัดผมไง ผมก็สั่นๆบ่ <laughs> สีกระเดมัดได้เดี๋ยวนี้สิบอกไงมันก็ยาวแล้วไงมันยาวขึ้นแบบว่ามันยาวเร็วไงผมยายชมพู่อะมันยาวเร็วมากเลยนะคะ โบ๊ทเลยจะไม่ดังเลย แซ่บโพแซ่บโพ เนื้อเขียพ่วงพร้อม ไปบักเขียพ่วง กับบักเขียบ้านเฮาแหละบักเขียหำยาวบักเขียหำมา เลิศสำคัญ ข้าวกำติดมือ ข้าวกำติดมือ เอาไปนี่เอา เดี๋ยวผู้อยากกินสมกหลายผู้ดีทั้งหลายอยู่ ผู้ดีเบิ่งคลิปเจ้าหลายหลายเด้ ตามกับผู้ดี ผู้ดีบ่ได้อยู่ดีกินแซ่บคือยายชมพู่ดอกนะ ว่าหมูมันแม่นเนี่ย ผู้ดีใส่แห้ง เอาผู้ให้คือยายชมพู่นี่กินแซ่บกินนัว อีสานลูกทุ่งลูกทุ่งจำเป๊ะเอาบัดนี้นะ จะกินส้มมกหลายผู้ดีเบิ่งอยู่เด้ เลยแต่ไม่แต่เลยพุ่นน่ะโอ้ยเนื้อปลานิล เจ้าพ่อเจ้าแม่โอ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อนพุ่นน่ะ ไอ้ขึ้นฮ้อนฮ้อน พุ่นน่ะท้องรัดไส้มันน่ะ โอ้ยแม่จ๋าแม่จ๋ามันสิตกโอ้ยตกเหี่ยบ่ได้กินซะเนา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 ะมัวแต่อ่าง ฮ่า ข้าวเหนียวดำติดมือ แซ่บ นี่แม่สิไปเอา ต้นไม้ลงกระถาง ต้นผักหวาน ต้นผักหวานเนาะต้นผักเกษตรผักกระถินไหม ผักกระถินริมรั้วไหมผักอีเสดไหมคนอีสานบอกผักเกษตร คนไทยก็กระถินริมรั้ว มันก็ ต้นมะกอก ต้นมะงินะ ผู้ดีหลายเด้เบิ่งคลิปจันพูนบักงิใส่หัว น้อยเลยจะไม่ไหนนะหัว อยากจะเป็นผู้ดีหลายเป็นจังซี่แหละมันแบบเป็นตัวของตัวเฮาไง ไปใส่กระบอกอดตาย อันนี้ด้วย ไปใส่กระบอกอดตายเขาบ่ต้องกระแดะหรอกเขากินแบบนี้แหละเอ้า มา กินแบบสไตล์ยายชมพู่เนี่ยมันแซ่บ เพิ่นให้มาแล้วล่ะมือ แฟนคลับก็กินส้มมกตัวลวดตาสวด มันสิแซ่บ อันคนที่ว่ายังผู้กินสมกตัวรถตาสวดกินแม่ปีสมบัติผู้ดีน่ะ เขาไปบังเพจหมู่เพิ่น มันจะรอเงินรัฐบาลหมด ก็มันหนำ ยายผู้บ่ต้องรอเงินรัฐบาลเด้ บ่ได้กินเงินรัฐบาลหรอก อยากกินหยังไปซื้อมาเลย ไม่ต้องรอเงินรัฐบาล มาลองรอเงินรัฐบาลออก จงไปซื้อกิน มาเลยสมัยจำนะกินมันสิล่ะ ผู้ใดจะเป็นผู้ดีก็เป็นไป ข้อยจะเป็นผู้ฮ้าย แซ่บ เป็นแบบบ้านเฮาอะ แซ่บ เบิ่งบ้านของผู้ฮ้ายสะอาดสะอาด เขาไปเบิ่งโปรไฟล์พวกคนผู้ดีที่เขามาด่าว่ากินสมกสวดตาสวด เขาเบิ่งโปรไฟล์เพิ่น บ้านฮกคือหยังนี่ บ้านฮกบ้านห้างหนู ห้องน้ำห้องขี้ ล้างแล้วเสียบ่บุ มา เบิ่งห้องน้ำยายชมพู่นี่ โบ้ยนอนได้อยู่เนี่ย ไปกินข้าวก็ได้ เคยกินข้าวโชว์อยู่ในห้องน้ำ ห้องน้ำสะอาด บอกหมายังเห่าเลย หมาสวยหมาเห่า หมาเห่า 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 สวยหมาเห่า นิดนึง หนอ หมาหอมปลาแดก คุณน่ะ โบ้ย อันนี้ใบบักกูด ใบบักกูดบ่กินมันแข็ง ใบมะกรูดไม่กินนะคะ มันแข็ง มันแข็ง มีพริกลูกโดดนะ แล้วแม่เบิ่งพริกลูกโดดใส่ล่ะ แถวๆ นี้ล่ะ พริกลูกโดดอ่ะ นี่หอดอันนี้เห็นปะ ยังบ่ฮู้นี่ เอาแช่ช่องฟรีซไว้ดำมึด แช่ช่องฟรีซไว้ ซื้อใหม่ๆ เขียวอยู่เด้ <laughs> ซื้อใหม่ๆ เขียวอยู่ พอแช่ช่องฟรีซไว้ดำ <laughs> ยังมันเสีย เอาแช่ช่องฟรีซไว้ โอ้ย พริกลูกโดด ใส่พอเป็นพิธีสิ มาใส่มันหอมไง พริกไทย มันพริกลาวดอกพริกไทย เผ็ด ว่าสิหูดอันนี้อีก เผ็ด เห็นบางพริกลูกโดดอีกที่ไหนนัก ไม่ต้องหัวปลา มันหัวปลา หัวปลานิล วันนี้วันพุธเนาะ วันพุธ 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 วันพุธสีแดง อากาศดี เมื่อเช้าไปส่งครีม ส่งครีมให้แฟนคลับ ผู้ใดอยากสวยอยากใส อยากสิวฝ้าหาย แอดไลน์หายังผู้ใดซื้อครีมสครีม ครีมกับผิวกับฝ้า อ่ะสวยนะใส ใส่แล้วผู้ใดเป็นฝ้ามันก็สิค่อยๆเปิดออกดอก มันบ่แม่นใส่มื้อนี้หายไปเลยบ่แม่นเด้ ใส่มันก็สิค่อยๆเปิดออก มันบ่กัดหน้า บ่ทำให้แพ้ ไม่ทำให้แพ้เพราะอะไร เพราะเราไม่ได้ท้องไง ตากับสมอง แบบบอกให้ ผมกับพวกผม ใส่ครีมนะที่ยายผู้ขายนะ ไม่แพ้ ไม่เป็นผื่น ไม่ขึ้นผื่น ไม่คัน โอ้ มันฮ้อน มันเลิศ เนื้อมันขาว โอ้ ฮ้อน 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 มันแห้ง แซ่บ เลิศ แซ่บ เลิศเหมือนกันนะ หน่อย ลืม ลืมสวย ลืมอย่างลืม เดี๋ยวสวยไว้ทีหลัง นั่งกินกันก่อน โอ๊ยแซ่บ เลือดมันใจเลยกว่าเขากำจำเป๊ะเลย ผักนี่ไหมผักซี่ลาว นี่ว่าของซื้อ ข้าวโพดอ่อน จะบอกไง เขากำนะ เขากำที่ต่างประเทศอย่างนี้เขากำกินด้วย จะบอกให้ มันติดมือ มันติดมือ ติดมือติดมือ แซ่บลืม ดอกแค่ ซื้อดอกแค่มัน ลืมมาดอกแค่ไม่เห็ดใส่ ลืม เขียวพ่วง เอาก้างมันข้างมันเดี๋ยว ทีนี้เราพักก็ไปปลูกผักปะไปพักก็ไปปลูกผัก คอยมีต้นอันนั่น ต้นมะกอกน้ำเพราะมันต้นมะกอกน้ำ ต้นมะกอก มะกอกที่มะกอกตำฮวงไหมที่เขาใส่ตำฮวงไหม ปลูกกินยอดมัน ปลูกกินยอดมัน ซื้อมาเป็นเสียลงกระถางแต่ว่าบ่เอาลงปลูกดินเด็ก ยังบ่เอาลงปลูกดินลงกระถางก่อน สิเปลี่ยนกระถางไหม เพราะซื้อมาน้ำเพลินอ่ะ มันเป็นกระถางพลาสติกมันเก่าแล้วมันแตก วันนี้ยังผู้ซื้อเป็น กระถาง ไม้ไผ่มา ที่เป็นสารมันนี่ใจกระถางไม้ไผ่ มัน เมื่อหนาหนาว ก็เสียล้มปลูกทั้งกระถางเลย มันจังมาตาย เดี๋ยวเขาออกมันสิตาย หากมันสิขาด มีผักหวานพร้อม ผักหวานนะ ก็เป็นผักหวานบ้านเพื่อนมีผักหวานปลา ก็จะเรียกแม่เบิ้ล บอกเอ็นพูดเลยเด้อ เอ็นพูดซื้อมาปลูก ที่บ้านยังภูมิกว้างนะ อันนี้สิบ่ปลูกต้นไม้อันดอกไม้บอกดอกหญ้าแล้ว สิปลูกกัน ต้นผักหวานไปกินผักหวานแล้วก็อัน ต้นแข้งสินะ มากินดอกกินยอดมันต้นแข้ ถ้าอมสิ ผักขาผักพิฆาตโอ้ผมกับพ่อผมเนี่ยเป็นตะไน วันที่5เดือนหน้า วันที่5เดือนหน้า มาเด้อมาเด้อ ไม่ใช่ในพูดเด้อ ปาร์ตี้ วันที่5เพื่อสิมากับมาเด้อวันที่5นะ ปาร์ตี้ปาร์ตี้ ปาร์ตี้ยังบ่บอก ผู้ใดอยากหูมาเลย ปาร์ตี้ปาร์ตี้ เหมือนผู้ใดอยู่วิกตอเรีย อยู่วิกตอเรียอยู่เมลเบิร์นอ่ะ วันที่5เดือนหน้ามา มีปาร์ตี้ บ่มีโควิดแล้วไหมจัดปาร์ตี้ได้ จัดปาร์ตี้เย้ยโควิด วันที่5เดือนหน้า วันที่5อุ้ย <laughs> มือดิดกลางอยู่วันที่5เดือนหน้าวันที่5เดือนหน้านะมีปาร์ตี้จัดปาร์ตี้เย้ยโควิด เพราะว่าโควิดบ่มีหรอกไง โควิดบ่มีหรอกเด้ออสเตรเลียไม่เบิร์นมันมีโควิดเลยเด้ คือมีอยู่ ซิดนีย์น้อยนึง บ่หลาย ประมาณ 2-3 คน เพิ่นป้องกันดีไง เพิ่นป้องกันดีรัฐบาล กลัวสิป้องกันดีก็สิบ่มี เพิ่นล็อกดาวน์เป็น3เที่ยหมดเลย ล็อกดาวน์3เที่ยพุ่นน่ะ สิบอกให้ ต่างประเทศอ่ะ อินเดียที่เป็นโควิดคักนะ อินเดีย คุมบ่อยู่เลยอินเดีย อินเดียคุมบ่อยู่โควิดอ่ะ กับไทยก็เป็นหลายเนาะระบาด พวกดารามาปล่อย ดารงดาราเนี่ย มันก็เบิ่งข่าวว่านพลอยเฌอมาลย์บอก พลอยเฌอมาลย์โควิด เป็นโควิดไปเที่ยวทั่วทิศทั่วแดน เที่ยวสมุย ไปเที่ยวสมุย ข้าวก่ำ ข้าวก่ำ ข้าวก่ำแซ่บๆ มันติดมือเห็นปะ มันติดมือ เลิศ แซ่บ จะปลูกกระเทียมนะ คือกระเทียมมัน มันลงกระถางไว้ซื่อๆ นี่ อากาศมันดีได้มัน กระเทียมมันหลายนะ ปลูกกินใบมัน ผัวบ่เฮ็ดดอก ดันทุรังเฮ็ดคือ พ่อใหญ่บ่เฮ็ด ดันทุรังเฮ็ด ข้อยสิเฮ็ดเฒ่า ข้อยสิเฮ็ด ข้อยอยู่ซื่อบ่เป็นดอก ไปลองให้มันแซ่บ แซ่บดี มันเลิศ